สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นประจำวัน ในเขตพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรากับผมธวัชชัยปุณนุชครับ ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันได้ทางช่องหมายเลข 11 ของทางบริษัทสาครเคเบิลจำกัดครับ เริ่มต้นกันที่รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
พลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด เป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ตามโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่ารอยต่อ 5 จังหวัด เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม 2559 บนเนื้อที่ 84 ไร่ ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองสียัด อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดเชิงเทราโดยมีนายอนุกูล ตังคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิงเทราพร้อมด้วยผู้แทนจากส่วนราชการและภาคเอกชน รวมทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนชาวจังหวัดเชิงเทรากว่า 1,000 คน ร่วมกิจกรรมปลูกป่า ซึ่งกองกำลังบูรพาร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ 13 หน่วยงานกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกรมป่าไม้จัดขึ้น เพื่อน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาเป็นกรอบแนวทางในการฟื้นฟูป่า และระบบนิเวศต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างจิตสำนึกให้กับทุกภาคส่วนรวมทั้งอนุรักษ์ฟื้นฟู และเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ